ผัดดอกกะหล่ำ
อิหยัง
เห็นอยู่บ่นี่ เห็นคักอยู่บ่ หมูกับตอนพิสดารมามาครับมา หาหน้าที่เนาะ
ไง อืม ตอบง่ายด้วย
มา อืม แซ่บบ่ กินข้าวแล้วคือพ้อฝัน
อืม
ฝันว่าปวดท้องคือ <laughs> บ่ว่าแนวนี้หมู่สิตากินหลายเด้
ว่าที่แจกแล้วบ่
ฝันว่าไปหาบักลีโอ
ครับ คำเดียวผู้ดีเต็ม
อืม
อืม วงเป็นตำ
นี่ไง เอาน้ำเน้นน้ำเด้อ อืม
เน้นน้ำไปเลยเขาจะเน้นตอน
ตอนตอนพักบ่ เด้อ
อืม ผมบ่ได้ใส่หมูหลายอย่างดี
หมูจะเป็นหยันหมู
อืมเบิ่งให้จีอ่ะ อืม ให้มันเฮ็ดตอนน้อยๆ
ตอนใหญ่ก็พอดี
น้ำมันหมูนี่โปรตีนหลาย จริงๆนี่ผัดใส่กากหมูนี่แฮ่งโปรตีนหลาย กากหมูนี่เป็นอาหารที่ให้พลังงาน เยอะ บ่มีพลังงานเสียเลย
ตอนนั้นทาง
อืม
ทำเมื่อไหร่
ผู้จัดการมา
อืม
มันจะพลังงานดี อืม มาจั่งใด
จัดการ มาตก
ฮะ มีมองกล้องพร้อมอื้อหือ อย่าอย่า
หลังจะริมจะริม
เอาโลดตอน แต่ตอนใหญ่ๆนะรับประกันถูกใจคนมักตอน มะ ได้เวลาแล้ว ถือไปนำกินไปนำ กำกับเอง อืม เอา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 จะจำจานะเอาไปหมดง่ายบ่ลีลาเยอะ
วาง วางตอนนี่นะ ตา
เป็นน้ำตอนอยู่
ผู้กำกับเนี่ยวางตอน
ลีลาเยอะ
ยัง
อืม ลีลาเยอะอย่าบ่ได้ตอนนี้เด้นี่ตอนมันมันนี่นำมาเอาไหม <laughs> ได้กินแน่นอนนะ ผัดนี่บ่เฮ็ดเค็มเฮ็ดเค็มน้ำมันสิบ่เบิด ตามหลักแล้วมันต้องเฮ็ดเค็มจักหน่อย
มันเขาหงเนาะ
อืม เฮ็ดเค็มยามใดน้ำบ่เบิดจักเทื่อ ผักก็บ่กล้าหยำบาด เลยเฮ็ดให้เพิ่นซดน้ำซะ โอ้ หมูนี่บ่มาเอาบ่
แน่อยู่
โอ้ตัวตอนนี้ติดมันพร้อมเลยนี่จ้อย หมูเน้นๆ ไผสิไปหั่นปันฝากหมูก็ดี ผัดผักยังเผ็ดเนาะ มักกินเผ็ดหลาย